วันนี้ขอให้เป็นวันที่เต็มไปด้วยพลัง จะเดินจะนั่งขอให้มีแต่ตังไหลมาเทมานะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโคเช โคเชง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ ไอริสง่ายๆสไตล์คนไทยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนทำดอกไม้นะคะ คลิปที่แล้วทำดอกไม้แบบนี้ แล้วก็เกสรจะเป็นเกสรมีเม็ดดุมนะคะ แต่ว่าวันนี้มีแบบไม่มีเม็ดดุม โดยการทำเป็นถักเป็นตัว F ทั้งหมดนะคะ ในรอบวงกลมนี้ที่เป็นเกสรนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ก็เพื่อนท่านใดชอบแบบไหนก็เลือกใช้เอานะคะ แต่ว่ามันเป็นวิธีทำที่ง่ายๆอะค่ะ ก็เลยพามาฝาก นี่นะคะ ตัวนี้แบบไม่มีเม็ดดุมนะ แล้วก็จะแตกต่างกันตรงที่กลีบเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว T นะคะ คือย่อมลงมานิดนึงอะค่ะ แตกต่างกันหน่อยนึงนะ แต่วิธีทำก็มันง่ายสะดวกดีก็เลยพามาฝากเพื่อนๆนะนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ไหมเนี่ยก็จะใช้เบอร์สิบหก สองเส้นควบเหมือนเดิม แล้วก็เข็มเบอร์ขนาดหัว หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราทำเมจิกริงนะคะ ปลายไหมให้มันอยู่ด้านล่างนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็สอดเข็มไปดึง พันแล้วดึงมานี้นะ ล็อกไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือโซ่ที่หนึ่ง แล้วถักขึ้นไปอีกสองโซ่ รวมแล้วเป็นสามโซ่แบบนี้นะคะ เนี่ยอันนี้หลบนิดนึง นี่แล้วก็ให้พันหัวเข็มนะคะ ทำถักตัว A ตัว F เนี่ย พอหนึ่งคอเนี่ย ลงในช่องวงกลมนี้ให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ ยี่สิบ หลัก เราไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้วนะคะ สิบ สิบเอ็ดนะดึงนิดนึงนะ สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ พอเราได้แบบนี้ให้เราดึง ดึงไหมเส้นปลายไหมนี้นะคะ ดึงรูด แล้วก็สี่ติดกันตรงนี้ค่ะ ตรงหลัก F หลักที่หนึ่งนะคะ เราจะไม่จิ้มตรงโซ่นะ เดี๋ยวเรามาดึงด้านหลังกัน มาดูด้านหลังนะ ดึงให้เขารูดชิดกันนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บปลายไหมนะ ดึงให้แน่น อ่า เราได้แล้วนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ ต่อไปก็ให้เราถักโซ่ห้า โดยที่เราจะทำห่วงโซ่ห้านี้ให้ครบห่วง ให้ครบมีทั้งหมดรอบนี้ให้มีทั้งหมดห้า ห้าห่วงนะคะ โดยใช้โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ห่วงที่หนึ่งนะ เว้นไปอ่ะ หนึ่ง สอง สาม มาลงหลักที่สี่ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงหลักที่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สามห่วงเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ห่วงสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราได้ทั้งหมดห้าห่วงนะคะทุกคน ห่วงสุดท้ายเราจิ้มตรงนี้ ได้ห้าห่วงนะ เราไปต่อนะคะ เราจะทำ อ่า เกสร เราจะทำกลีบนี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็น อ่า เปลี่ยนสีเล่นสี แต่อันที่สาธิตนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีนะคะ เราใช้สีเดียว ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนสีก็ตัดไหม แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยนะ อันนี้ก็มา C C ในห่วงถัดมานะคะ โซ่สองค่ะ โซ่สอง แล้วก็ให้เราถัก F ลงไปในห่วงโซ่นี้ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ หลักที่หนึ่งแล้ว หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่สองค่ะ ปิดกลีบเลยโดยการ C C ในช่องเดิมเลยนะคะ C ขึ้นมา ได้แล้วหนึ่งกลีบ ไปต่อนะคะ แล้วก็ C ถัดมาค่ะ ย้ายห่วงมา แล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคอใส่ไปทั้งหมดเจ็ดหลักให้เต็มเลยนะคะ เจ็ดหลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด โซ่สองปิดกลีบค่ะ ปิดงานเลย สี่มา แล้วก็สี่ครั้งหนึ่งย้ายห่วงมาค่ะ ไปต่อนะคะ เพราะว่าห้ากลีบนี้เราจะทำเหมือนกันหมดเลย โดยการใช้ F ช่องละเจ็ด เจ็ดหลักนะคะ สี่ อันนี้ไม่ได้ดึง ไม่ เอ่อ ครูฝนไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึงแน่นๆนะคะ ดึงพอหลวมๆพอประมาณ ตามน้ำหนักมือแต่ของแต่ละท่านเลยนะคะ ไหนเท่าไหร่แล้ว หกแล้ว หกแล้วเจ็ด อ่า นี่นะคะ อ่า ไปต่อค่ะ ต่อนะ สอง สาม ถักไว้หน่อยนะคะ สี่ ห้า อ่า ได้ห้าแล้วนะ เดี๋ยวจับใหม่ให้เสมอกันหน่อย หก เจ็ด โซ่สอง ปิดกลีบค่ะ ไหมเบอร์สิบหก สองเส้นขั้วแบบนี้นะ ความขนาด เอ่อ ขนาดของเขาก็จะประมาณ เส้นยี่สิบนะคะ เพราะเรามาใช้สองเส้นควบเนี้ย ขนาดมันก็จะเท่ากับเส้น เอ่อ ยี่สิบค่ะ เอ่อ ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบอะค่ะ อ่า เอานะ ไปต่อค่ะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่สองปิดกลีบนะคะ อ่า สี่ปิดกลีบเลย แล้วทีนี้เราก็จะทำ จะทำกลีบใหญ่แล้วนะคะทุกคน เนี่ย กลีบแบบนี้นะคะ กลีบใหญ่ เรามาทำต่อนะคะ โดยการให้ถักโซ่โยงมาค่ะ ถักโซ่สองนะ หนึ่ง สอง ให้จิ้มตรงกลางนี้เลยค่ะ กลางกลีบนี้เลยนะ นี่ค่ะ จิ้มแบบ เดี๋ยวไกลไปหน่อย หนึ่ง สอง โอเค โอเค อ่ะ จิ้มนี้ จิ้มนี้ สี่มาค่ะ สี่ตรงนี้ นี่นะคะ เอาใหม่นะ มันจะ ด้านนี้มันจะ เราถักครบห้ากลีบแล้วเราไปต่อนะคะ เราจะทำกลีบใหญ่ นะกลีบใหญ่แบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็ให้เรา ถักโซ่สอง แล้วก็โยงมานะคะ โยง C มา C มาก่อนเลยหนึ่ง เสร็จแล้วเราให้เราทำ X ตรงนี้ X ในช่องถัดมา แล้วเราก็จะต่อด้วยโซ่เก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอได้โซ่เก้าเราเว้นไว้สามโซ่ ลง X ในช่องโซ่ที่สี่ โซ่ที่สี่นะคะทุกคน แล้วเราก็ X X ลงมาเลยค่ะ ให้ตลอดโซ่เลยนะ ถัก X ลงมา พอถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้ให้เรา C นะคะ ถัก C C ติดกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็ พอ C เสร็จแล้วให้เราจับปลายของเราไว้นะ หมุนหมุนหมุน <laughs> ค่อยๆหมุนนะคะ ให้ให้ปลายตัวเนี้ยมันอยู่ด้านซ้ายมือเรานะ แล้วทีนี้ไหมตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่าง เราก็เกี่ยวขึ้นมาค่ะ ล็อกไว้ อย่างนี้นะ พอล็อกเสร็จแล้วต่อด้วย X ค่ะ X ไปเลยหนึ่งนะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยตัว T แล้วก็ F ค่ะ อ่า F ขึ้นไปค่ะ วิธีทำก็เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันกับดอกแรกเพียงแต่อันนี้ไม่มีเม็ดดุมนะ พอถึงช่องนี้นะคะ เดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะช่องที่สี่ อันที่สี่นี่ให้ลงซ้ำค่ะ ลงสอง สอง F สองหลัก ในจุดเดิมนะ แล้วก็ ส่วนตรงยอดตรงนี้นะคะ เราจะตีโค้งนะ เราก็ใส่ F ลงไปทั้งหมดห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า พอหลักถัดมาให้เราเราลงตรงนี้สอง สองหลัก ลงซ้ำนะคะ ตรงนี้สองหลัก อ่า พอหลักถัดมาเราก็จะลงช่องละหนึ่งหลัก ถักไล่ลงไปเลยนะคะ อ่า ตัวนี้ตัว F แล้วก็ X ค่ะ อ่า C ติดกันเลยตรงช่องนี้ แล้วทีนี้เราก็เลื่อนห่วงมา C ช่องที่หนึ่งก่อน C หนึ่งครั้ง C สองครั้ง ถัดมาก็เป็น X ค่ะ แบบนี้นะคะ เราได้แล้วหนึ่งกีบ นะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราไปต่อค่ะทุกคน ง่ายดีนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็เลย เอ่อ อยากให้เพื่อนทำ เอาลองไปทำกันดูนะคะ ทำแล้วก็สนุกด้วย มันง่ายดี เอาต่อด้วยโซ่เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เก้าแล้ว ให้ย้อนลงมาลง x ในหลัก ที่สี่ ช่องที่สี่นะ แล้วก็ x ลงมา มันก็จะมีทั้งหมด หก x C เลยค่ะ C ติดกันอย่างนี้นะ ทีนี้จับ จับปลายนี้ไว้นะคะ หมุน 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 หมุนดอกไม้มา อ่า แล้วก็ล็อกไว้ ต่อด้วย X แล้วก็ตัว T แล้วถักตัว F ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องนี้ลงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตรงปลายยอดนี้ก็ลงไปห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงช่องถัดมาให้ลงสองครั้ง อ่า แล้วก็ช่องถัดมาก็ลงช่องละหนึ่งหลักนะคะ แบบนี้นะ พอเหลือสองช่องสุดท้ายนี้ก็เป็นตัว T แล้วก็ X ได้แบบนี้แล้วให้เรา C ติดกันในช่องถัดมานะคะ ได้สองกลีบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะย้ายมาทำกลีบถัดไป เราก็ C ค่ะ C ตรงนี้ C หนึ่งครั้ง C สองครั้ง แล้วก็ X ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ เรามาดูผลงานกัน นี่ค่ะ ลักษณะงานเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราไปช่อง เอ่อกลีบที่สามกันนะคะ เราไปต่อนะ ต่อกลีบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถักย้อนลงมา x ในหลักที่สี่ แล้วก็ x ลงมา ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกกลีบเราทำเหมือนกันหมดเลย อ่า C C ติดกันนี้นะ นี่นะคะ แล้วทีนี้เราจับไว้ เราจับนี่แล้วก็หมุน อ่า ให้ไหมมันอยู่ใต้ล่างอะนะคะ แล้วก็ล็อกไว้ก็ x แล้วก็ T F ช่องนี้ลงสองหลัก อ่า ตรงนี้ลงห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อันนี้สอง ลงสองหลัก ช่องถัดมาก็ลงหนึ่ง ถัดมาลงหนึ่ง ลงหนึ่ง อ่ะ เหลือสองช่องสุดท้ายนะคะ สองช่องสุดท้ายก็เป็นตัว T แล้วก็ X แล้วก็จิ้ม C เราได้สามกลีบแล้วนะคะ ถักไปค่ะ ให้ครบอีกห้า อีกสองกลีบนะคะ ให้ครบห้ากลีบ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ กลีบที่ห้า อ่า นี่ กลีบที่ห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจบด้วยกัน แล้วเราก็จะขึ้นแถวต่อไปพร้อมๆกันนะคะ ดอกไม้นี้ทำง่ายๆนะคะ สำหรับมือใหม่แบบเราเนาะ ก็ เห็นว่ามันทำง่ายดีค่ะ เลยยังอยากให้เพื่อนทำได้ด้วยนะ เพื่อนที่ ที่ทุก ทุกท่านที่เป็นมือใหม่นะคะ อ่า ตัวนี้ตัว X นี่เราก็ X มาแบบนี้ เสร็จแล้วให้เรา C ติดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแถวต่อไปนะคะ เราดูผลงานเราก่อนว่าเราได้ห้ากลีบแบบนี้แล้วนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ ดอกที่ผ่านมานะคะ คล้ายกับดอกนี้ เพียงแต่วิธีการทำอาจจะแตกต่างกันนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เป็นเม็ดดุม แต่ตัวนี้ เอ่อ ไม่มีเม็ดดุม มิติของเขาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็เลือกหยิบไปใช้เอานะคะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลยค่ะ ให้เราซีนะคะ หาจุดตรงนี้ค่ะ ซี จิ้มยากนิดนึงนะ ซีมานี่เลยค่ะ แล้วก็จิ้มตรงโซ่ โซ่ที่เราโยงไว้นี่อีกหนึ่งครั้ง จิ้ม ซีมา แบบนี้นะคะ ซีสองครั้งได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้ให้เราจิ้ม X ค่ะ ขอโทษที จิ้ม X ในหลักถัดมา อ่ะ X X หนึ่ง X สอง แล้วก็ X สาม แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ถักตัว T นะ เอ่อ หลักนี้ใช้ ใช้หนึ่ง หนึ่งตัวนะ พอหลักถัดไปก็เป็นลงซ้ำสองตัว สองครั้ง สองหลักนะคะ เรียกตัวเรียกหลักดิ <laughs> เออ ลงสองหลักค่ะ ช่องละสองหลักวนไปเลยค่ะ เป็นตัว T นะคะ ช่องละสองหลักวนไป ก็ถักแบบนี้ง่ายๆนี่แหละค่ะ ถักเป็นตัว T วนไปค่ะ ถักไปแล้วก็เดี๋ยวเหลือสี่หลักสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนะ ถักไป ถักไป หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ถักไปจนถึงเหลือสี่หลักสุดท้ายนะคะ สี่หลักสุดท้ายแบบนี้ หลักที่หนึ่งตรงนี้ให้เราถักตัวทีหนึ่งหลักนะคะ นอกนั้นเราลงสองหลักหมด มีตรงหลักที่สี่เนี้ยเราจะ เอ้ย หลักที่หนึ่งนี้ ตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะ นับโซ่หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็ลงตัวที แล้วหลังจากนั้นมาก็ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แบบนี้ หนึ่ง สองฝั่งเหมือนกันนะคะ สาม เอ็กซ์ นี่ค่ะ เราได้หนึ่งกีบแล้ว กีบเขาก็จะย่อมลงมานิดหนึ่งนะคะ จะแตกต่างกัน อ่า ตัวที่มีเม็ดดุมนี้ นี่นะคะ กีบรอบที่สองนี้เราจะใช้ตัว F ทั้งหมด แต่อันนี้ก็กระชับลงมานิดหนึ่ง คือให้มันเล็กลงกว่ากันนิดนึงอะค่ะ ย่อขนาดลงมา โดยการใช้ตัว T นะคะ แต่ถ้าไม่ถนัดใช้ตัว T ก็ถักเป็น F ได้เหมือนกันได้นะคะ เพียงแต่อันนี้ก็แตกต่างกันแค่ ตรงเกสรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ ชวนเพื่อนคุยอีกแล้ว ก็ C มาค่ะ สี่มาเลย สี่หนึ่ง สี่สอง เอาใช้สี่อันเดียวพอ สองอันมันห่างไป เอาใหม่นะ อ่า สี่ สี่ในช่องถัดมาเลยค่ะ หนึ่งครั้งพอค่ะ เสร็จแล้วให้เราลง x ตรงนี้ อุ้ย มือหล่นเนี่ย <laughs> โทษที มือหล่น มือหล่น x หนึ่ง x ที่สอง x ที่สาม พอถึงตรงอันช่องที่สี่นี่ก็เป็นตัว T หนึ่งอัน แล้วหลังจากนั้นมาก็ใส่สองหลักลงซ้ำไปเลยนะคะ สองหลัก ช่องละสองหลักนะ ก็ตอนนี้ทำสีฟ้าก็คือจะทำเสื้อสีฟ้านะคะ ก็จะเอารายละเอียดซึ่งเป็นดอกไม้ ใบไม้แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ มาทำให้กับทุกๆคนดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาแล้วเดี๋ยวครูฝนจะประกอบตัวอีกครั้งหนึ่ง พอเสร็จเป็นตัวแล้วก็จะเอาไปลงไว้ในในช็อตนะคะ ให้เพื่อนได้ชมกันนี่ค่ะ ถักเองใส่เองนะคะ <laughs> พอเหลือสี่ช่องสุดท้ายนะ อันนี้ลงสองอัน สี่ช่องสุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งที หนึ่งตัวทีนะคะ แล้วก็สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วตรงนี้เราก็ C ค่ะ C ในช่องถัดมาเลยนะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จะจับลำบากนิดนึงอ่ะ อ่ะ มานะ X ค่ะ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ แล้วก็หนึ่งที แล้วนอกนั้นก็ลงสองหลัก ลงตัวทีเป็นสองหลัก ถักวนไปอย่างนี้นะคะ ให้ครบห้ากีบแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บริมด้วยกันนะ ทุกคนคะ เรามาถึงกีบที่ห้าแล้วนะคะ เราใกล้จะเสร็จดอกแล้วนะ ดอกไม้ของเราใกล้เสร็จแล้ว อันนี้กีบที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดกีบด้วยกัน แล้วก็ถักเก็บ เก็บริมนะ นี่ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ถักตัว F ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เก็บริมเราก็ใช้วิธีเดียวกันกับดอกไม้ที่เราทำผ่านๆมานะคะ แต่ส่วนท่านใดอยากใช้เก็บริมโดยการใช้ตัว X ก็ได้ เอาที่เราชอบ เอาที่เราสะดวกเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ลงอีกอันหนึ่ง ช่องที่สี่ก็ใส่ T แล้วก็ สาม เอ็กซ์ X X สุดท้าย แล้วเราก็จะ สี่ นะคะ อ่า เราได้แล้วนะ ดอกไม้ของเราค่ะ ห้ากลีบแบบนี้นะคะ ห้ากลีบมนๆ อ่า ได้แล้ว นี่นะคะ ทีนี้เราจะทำการเก็บริม อ้าว เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่า ได้แล้วค่ะ เก็บริมเราก็จะจิ้มช่องถัดมาเลยนะคะ จิ้มแล้วดึงลอดผ่านแล้วก็โซ่หนึ่ง จิ้มดึงลอดผ่าน โซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ จิ้มไปเรื่อยๆค่ะ เราใช้วิธีนี้ เราไม่ได้ใช้วิธีถักย้อนหลังนะคะ รู้สึกว่ามันจะยากเกินไป เราชอบทำของง่ายๆ <laughs> คุณฝนชอบทำของง่ายๆนะคะ ยากๆทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ง่ายสุดมานะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ขอให้เราถักด้วยใจที่เป็นสุขก็พอแล้วนะคะ เราไม่ต้องเครียดนะ อันไหนที่มันทำยากเครียดๆก็เอาวางไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเริ่มต้นใหม่ พอเราเริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะการตอนที่เราถักตะข่ายนะคะ ถักวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ตอนที่เราเริ่มต้นนะ พอเรารู้สึกว่าเราเครียดระวังไว้ก่อน หรือว่าถักดอกไม้ถ้ามันรู้สึกว่ายากไปตามไม่ทัน พอรู้สึกว่าเครียดเอาไว้ให้วางไว้ก่อนนะคะ แล้วพอเรารู้สึกดีขึ้นผ่อนคลายแล้วเราก็มาทำต่อนะ เวลาที่เราจะจะถักเอ่อกลีบนี้มันเกะกะใช่ไหมคะ แล้วก็ปัดลงไปด้านหลังนะ ปัดไปก่อน พับไว้ เนี่ยค่ะ พับไว้นะ ไปต่อนะ เนี่ยได้แล้ว อ่า ไปกลีบต่อไปนะคะ อ่า อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง จิ้มอีกอัน กลีบต่อไปแล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักไปตามปกตินี้เลย โซ่หนึ่ง จิ้มดึงลอดผ่านอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะตรงนี้ อ่า จิ้มไปจนให้ครบ ครบรอบเลยนะคะ ให้ครบห้ากลีบ แล้วทีนี้พอเสร็จออกมาแล้วเราก็จะได้ดอกไม้สวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำออกมาแล้วเราจะได้แบบนี้ ถ้าจะเล่นสีเราก็สามารถเล่นได้เลยนะคะทุกคน ใครที่อยากเล่นสีก็ตัดต่อตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในการถักดอกไม้ดอกนี้ สุขภาพกายสุขภาพใจ สุขทั้งกายและใจค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน